ดูเลยสิ ดูเลยสิงาน shot blast วันนี้ รายการดูเลยสิพาท่านมาชม ดูเลยสิ งาน shot blast shot blast เปิดผิวหน้าด้วยเครื่อง shot blast ตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นเครื่องจักรที่ใช้สำหรับการเปิดผิวหน้าสำหรับพื้น hardener แข็ง พื้น คอนกรีตขัดมันเนื้อแข็งที่เครื่องขัดอยู่ขัดไม่ลงนะครับ เครื่อง shot blast จะมีระบบดูดฝุ่นในตัวครับ อันนี้เป็น เรามา shot blast ในโรงงานอุตสาหกรรมอาหารครับ โรงงานฟาร์มเฮาส์ครับ ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา เพราะฉะนั้นพื้นที่ภายในโรงงานจะต้อง มีระบบดูดฝุ่นเก็บในตัวครับ เพื่อเขาไม่ต้องการให้มีฝุ่นละอองภายในโรงงานเขา มีการกั้น blue sheet อย่างดีครับ เพื่อป้องกันฝุ่นละออง โรงงาน อาหารและยาก็อย่างนี้แหละครับ มาตรฐานต้องสูงมาก เพราะมันเป็นความจำเป็น เครื่อง shot blast นี่ครับเป็นระบบดูดฝุ่น เรายินดีให้บริการเปิดผิวหน้า ด้วยเครื่อง shot blast แก่ทุกบริษัทที่ติดตั้งไม่ว่าจะเป็นงานพื้นอีพ็อกซี่หรืองานพื้น พี ยู นะครับ ทั่วราชอาณาจักรครับ เรียก ใช้บริการเราได้เลยครับ เปิดผิวหน้าคอนกรีตและ hardener ด้วย เครื่อง shot blast พื้นที่ต่อวันจะได้ประมาณ ห้าถึงหกร้อย ตารางเมตรต่อวันครับ นี่ครับเปิดผิวหน้า พร้อมแล้วครับก่อนที่จะติดตั้ง พื้น พี ยู หรือพื้นอีพ็อกซี่นะครับ ขอบคุณมากครับ เรียกใช้บริการโทรหาเรา ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า สี่ ห้า สี่ สาม หรือ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 เก้า ครับ ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ